สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแอดมินนะคะ จะพามาชมรถเก๋งอีโคคาร์นะคะ เป็นรถประหยัดน้ำมันนะคะ คันนี้ก็เพิ่งลงจากเทรลเลอร์นะคะ ลูกค้าสวยๆแบบนี้เลยเป็นสีขาวมุกนะคะอ่ารถคันนี้เป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ Toyota Yaris จัดแต่งด้วยสเกิร์ตรอบคันนะคะ สเกิร์ตเป็นของอ่า Forteza นะคะ ลูกค้าเดี๋ยวแอดมินจะพาอ่ารีวิวทั้งภายนอกแล้วก็ภายในตัวรถไปพร้อมๆกันเลยนะคะ เดี๋ยวเริ่มจากด้านหน้าตัวรถนะคะ กระจังหน้าของเขาโฉมปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก็สวยๆแบบนี้เลยนะคะแล้วก็จะมีสัญลักษณ์โตโยต้าเป็นสีโครเมียมอยู่ตรงกลางนะคะ ลูกค้า ไฟตาคู่หน้านะคะ เป็นหลอดไฟ Full แอล อี ดี มาพร้อมกับไฟ Daylight อยู่ในโคมเดียวกัน แล้วก็จะมีไฟเลี้ยวนะคะ นี่แบบนี้เลยที่คอไฟของเขาก็ยังใสแจ๋วเหมือนเดิมนะคะ ด้านล่างไม่มีไฟตัดหมอกมาให้นะคะ ลูกค้านี่สวยๆแบบนี้เลย มาดูต่อด้านข้างตัวรถนะคะล้อแม็กของเขาก็เป็นแม็กเดิมๆจากโรงงานนะคะ เป็นแม็กอัลลอย ส่วนยางนะคะ ถ้าปีต่ำเกินไปหรือว่าสึกหรอนะคะ ทางร้านเราก็จะเปลี่ยนให้ใหม่นะคะ ยางตัวนี้นะคะก็จะเป็นอ่าขอบ สิบห้า นะคะ ลูกค้า ด้านข้างตัวรถนะคะจะติดสติกเกอร์ตกแต่งด้วยเป็นสติกเกอร์ของ Forteza นะคะ สีดำแดงแล้วก็ ตัดกับสีของตัวรถนะคะ เป็นสีขาวแบบนี้เลย กระจกมองข้างของเขาเป็นสีดำนะคะ แล้วก็จะมีไฟเลี้ยวติดอยู่ตรงปลายกระจกแบบนี้นะคะ สวยงามมากๆ กระจกตรงประตูนะคะ ก็จะมีกันสาดมาให้เรียบร้อยทั้งหมด สี่ บานเลยนะคะ ลูกค้าที่จะเปิดปิดประตูของเขาก็เป็นสีเดียวกันกับตัวรถ แล้วก็จะมีช่องเสียบกุญแจมาให้หนึ่งช่อง แล้วก็พร้อมกับที่ครอบกันรอยนะคะ นี่ เป็นลายเคฟลาคาร์บอนนะคะ ลูกค้าสวยงามมากๆเลย ด้านล่างนะคะ ก็สเกิร์ตก็ เป็นสีดำแดงแบบนี้เลยนะคะ นี่มาดูต่อด้านหลังตัวรถนะคะ ด้านหลังตัวรถก็แต่งด้วยสปอยเลอร์แบบนี้เลยนะคะ เป็นสีดำแดงนะคะ ตัดกับสีของตัวรถนะคะ แล้วก็ เสาอากาศก็เป็นเสาแบบธรรมดานะคะ ไม่ได้เป็นครีบฉลามนะคะ ลูกค้านี่ ด้านท้ายนะคะ สวยงามมากๆเลยมีอ่ะท่อหล่อมาให้ด้วยนะคะ ลูกค้าด้านล่างตรงนี้นะคะ ในส่วนของที่ปัดน้ำฝนนะคะ ถ้าอ่าสึกล้อนะคะ ทางร้านเราก็จะเปลี่ยนให้ใหม่ทางด้านหน้าแล้วก็ด้านหลัง มาพร้อมกับฟิล์มไล่ฝ้าด้านหลังมาเรียบร้อยเลยนะคะ แล้วก็ไฟท้ายของเขานะคะก็ออกปกติครบทุกดวงนะคะ เป็นหลอดไฟฮาโลเจนนะคะ ลูกค้าส่องสว่างนะคะ ตอนกลางคืนแล้วเดี๋ยวแอดมินจะเปิดห้องเก็บของให้ดูนะคะ แล้วก็ด้านข้างที่เปิดห้องเก็บของด้านหลังก็จะมีกล้องมองหลังมาให้หนึ่งตัวแบบนี้เลยนะคะ รถคันนี้ไม่มีเซ็นเซอร์นะคะ มีแค่กล้องมองหลังเอาไว้เวลาลูกค้าถอยรถนะคะ ก็สามารถใช้กล้องมองหลังดูดูได้เลยนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวเราดู ห้องเก็บของด้านหลังนะคะ นี่ ห้องเก็บของด้านหลังก็จะมีถาดวางของด้านบนมาให้ด้วย หรือว่าลูกค้าไม่ต้องการใช้ สามารถถอดออกได้เลยนะคะ อยู่ด้านบนตรงนี้ เบาะ เบาะที่นั่งด้านหลังนะคะ สามารถพับขึ้นไปด้านหน้าได้เลยนะคะ เพื่อเพิ่มพื้นที่ใช้สอยนะคะ ถ้าลูกค้ามีสิ่งของเยอะนะคะ สามารถ พับขึ้นไปด้านหน้าได้ ด้านล่างตรงนี้นะคะ ก็จะมีชุดแม่แรงนะคะ นี่ชุดเติมลมมาให้แบบนี้เลยนะคะ ลูกค้า นี่ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของภายในตัวรถนะคะ ว่ารถปี สองพันยี่สิบเอ็ด รุ่นนี้นะคะ เขาให้ออปชันอะไรมาบ้างนะคะ ไปดูกันเลย นี่เลยนะคะ คอนโซลด้านหน้าของเขานะคะ นี่เครื่องเล่นเสียงเป็นแบบหน้าจอทัชสกรีนนะคะ สามารถเชื่อมต่อ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม Bluetooth ยู เอส บี ได้เลย แล้วก็จะมีปุ่ม จี พี เอส นำทางนะคะ ก็คือ Android Auto แล้วก็มีการมี แอป Apple CarPlay นะคะ สามารถเชื่อมต่อได้เลย มีปุ่มสั่งการด้วยเสียงนะคะ ลูกค้าสามารถกดใช้งานได้นะคะ แล้วก็ด้านล่างตรงนี้ก็จะมีช่องแอร์ซ้ายขวามาให้นะคะ ระบบแอร์ของเขาก็เป็นแบบออโต้นะคะ เป็นหน้าจอดิจิตอลแบบนี้เลย ก็ ลูกค้าถ้าไม่อยากใช้ออโต้ก็สามารถปรับเองได้เลยนะคะ จะมีที่ปรับทิศทางของแอร์ ที่ปรับความแรงของพัดลม แล้วก็ที่ปรับอุณหภูมิแอร์นะคะ ระบบเกียร์ของเขาก็เป็นแบบออโต้นะคะ นี่แบบนี้เลย มีเกียร์ ดี เอส นะคะ สามารถใช้งานได้เลยนะคะ เบรกมือก็เป็นเบรกแบบธรรมดานะคะ ลูกค้าเบรกมือแบบดึง ด้านข้างเบรกมือตรงนี้ก็จะมีช่องเสียบ power outlet นะคะ มาให้หนึ่งช่องแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้า ตรงนี้ก็จะเป็นที่วางของเล็กๆน้อยๆนะคะ สามารถวางโทรศัพท์ได้เลย วางแบบนี้นะคะ ลูกค้านี่ สะดวกสบายนะคะ ตรงกลางตรงนี้ก็จะเป็นที่พักแขน แล้วก็จะมีที่เก็บของเล็กๆน้อยๆนะคะ สามารถเก็บใส่ตรงนี้ได้อ่ะ อย่างเช่นกระเป๋าเงินก็สามารถใส่ตรงนี้ได้นะคะ มาดูพวงมาลัยรถคันนี้นะคะ พวงมาลัยของเขาก็มีปุ่มฟังก์ชันเล็กๆน้อยๆนะคะ ทางซ้ายแล้วก็ขวา ฝั่งซ้ายก็จะมีปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียง ปุ่มปรับเปลี่ยนโหมดบนหน้าจอนะคะ โดยที่เราไม่ต้องไป แตะ ตรงเครื่องเล่นเสียงนะคะ ลูกค้าสามารถใช้งานตรงนี้ได้เลย แล้วก็จะมีแอร์แบ็กมาให้หนึ่งตัวอยู่ตรงกลางพวงมาลัย ฝั่งขวานะคะ ก็จะเป็นปุ่มรับสายวางสายคนโทรเข้านะคะ พวงมาลัยนะคะ ก็เป็นพวงมาลัยสีดำนะคะ ตกแต่งด้วยตะเข็บด้ายสีน้ำเงินนะคะ เพื่อเพิ่มความสวยงาม มาดูเข็มไมล์รถคันนี้นะคะ นี่ไมล์น้อยมากๆเลย ลูกค้ารถปี สองพันยี่สิบเอ็ด เข็มไมล์อยู่ที่ สองหมื่นเก้าพัน กว่ากิโลนะคะ ลูกค้า ในส่วนของการแสดงผลบนหน้าปัด ถ้าเครื่องยนต์มีปัญหานะคะ ไฟ เครื่องก็จะโชว์ด้านบนตรงหน้าปัดเลยนะคะ ลูกค้าสมมติว่าถ้ารถแบตหมดนะคะ หรือว่าเครื่องยนต์มีปัญหาเขาก็จะขึ้นไฟโชว์ตรงหน้าปัดเลย ลูกค้าให้สังเกตเอาเองนะคะ รถคันนี้นะคะก็มาพร้อมกับเบาะหุ้มหนังสีดำแต่งด้วยตะเข็บด้ายสีน้ำเงินสวยๆแบบนี้เลย แต่ที่ปรับเบาะของเขาก็ยังเป็นแบบแมนนวลนะคะ ก็สามารถปรับเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้ตามปกติเลยนะคะ ลูกค้าเบาะของเขาใหญ่แล้วก็นิ่มมากๆเลยนะคะ ทางด้านหน้าและก็ด้านหลัง เดี๋ยวเราไปดูเบาะโดยสารด้านหลังกันบ้างนะคะว่าพื้นที่เบาะโดยสารด้านหลังมันจะกว้างมากแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวแอดมินจะพาไปดู นี่เลยนะคะเบาะโดยสารด้านหลังก็มีพื้นที่กว้างมากๆเลย เข็มขัดก็มีให้ครบครบทุกจำนวนที่นั่งนะคะ ลูกค้าสามารถใช้งานได้นะคะ ด้านข้างนะคะ ตรงแผงประตูด้านข้างก็จะมีลำโพง มีอ่าที่พักแขนแล้วก็จะมีที่วางแก้ววางขวดน้ำมาให้แบบนี้เลยนะคะ สะดวกสบาย แล้วก็เบาะด้านหลังฝั่งข้างคนขับนะคะ จะมีกระเป๋าจิงโจ้มาให้แบบนี้เลยนะคะ ในส่วนของเบาะคนขับด้านหลังไม่มีมาให้นะคะ ลูกค้ามีแค่ที่เดียวนะคะยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่กำลังมองหารถเก๋งอีโคค่ะ รุ่นประหยัดน้ำมันนะคะ ก็ทักแชทเพจเข้ามาสอบถามกันได้นะคะ Toyota Yaris ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ เข็มไมล์อยู่ที่ สองหมื่นเก้าพัน กว่ากิโลนะคะ ราคาอยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะ คันนี้นะคะก็แต่งหล่อด้วยสเกิร์ตรอบคันเลยนะคะ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะ รถสวยรถดีคุ้มค่าคุ้มราคาที่ประเสริฐผลรุ่งเรืองสกลนครนะคะ เดี๋ยวสำหรับคลิปหน้านะคะแอดมินจะนำรถมาให้ลูกค้าได้รับชมกันอีกนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ